ฝนดาวตก แปลงร่าง แปลงร่างขั้นสอง เอาเว้ย <coughs> สวน สวน ลุง ลุง เออ งานป่าแค่ตัวเดียวครับผม เพราะว่าป่าแม่งเก่งสัตว์นะครับผม ไปได้ทุกที่นะครับ ทุกที่ทุกเวลาแค่มีป่า มา ยังไง ยังไง ว้าว ว้าว มาเว้ย โอ้โหเฮียอะไรเยอะแยะเนี่ย โอ้โห เต็มซ้ายบนเลยยัดเข้โอเคครับผมกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม WereManCh เหมือนเดิมนะครับผมกับเกมเจ็ดบาปนะครับผมวันนี้เราจะมาเปิดตู้เอสคานอกันครับผม ถามว่าทำไมต้องเปิดตอนนี้นะครับ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ครับบ่ายโมงสี่สิบแปดแล้วครับ ไปเปิดกันเลยครับผม เพราะว่าเราจะเอาพลังป่ากันนะครับผมป่าเนี่ยยิ่งยิ่งแดดร้อนยิ่งตอนเที่ยงเนี่ยยิ่งโหดนะครับผมเพราะงั้นตอนนี้บ่ายครึ่งแล้วครับเราต้องรีบเอาครับพลังเดี๋ยวพลังป่าจะหมดนะครับ
Okay.
แต่ว่าก็มีอีกทฤษฎีหนึ่งนะครับบอกว่าให้เปิดตอนกลางคืนเพราะว่าป่าจะอ่อนแอแล้วก็จะมาง่ายๆครับผมแต่ผมไม่เชื่อครับผมจะเอาตอนเช้าเลยครับเปิดเลยครับตอนมันฟังเลยเปิดไปเลยครับไปแพ็คง่ายครับผม หมูถือไม้เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย สวนเฮ้ยมีสวนว่ะมีลุ้นครับมีลุ้นมีสวน ยังไงยังไงต่อปัดทิ้งไปทีดิปัดทิ้งไปทีดิสีลุงไหม เฮ้ยเฮ้ย ลุงว่ะ เฮ้ย มาแต่ตู้แรกเลยปะเนี่ยไอ้เค นี่จะมาตั้งแต่สามสิบเพชรได้เหรอเอ้ยสองคนหน้าไปเอสคานอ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  ปังหนึ่งลุงว่ะโอ้โหรอบแรกก็มาเลยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย กาลันเฉยพี่ มาจากไหนเนี่ยกาลัน กูหลงตู้หรือเปล่า มีเพิ่มกาลันไม่ได้เหรอวะเว้ยดูเหี้ยเลยกูเปิด
Nope.
อยู่ดีกูก็เปิดครับผมมาปึ้งปิดไป เออกาลัน ไอ้เหี้ย อุตส่าห์ดีใจลุงมาอันแรกเลยโอ้โหป่ามาเลยก็ได้มั้ง เดี๋ยวเราฟังเสียงป่า ฮะ เสียงมันก็เท่นะครับผม เพิ่มมาห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผม แล้วก็คนมีศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์อ๋อมีการันด้วย ยังดีครับการันไม่เคยได้ครับต้องป่าครับ ต้องป่าเท่านั้นครับผมไปครับผม
Okay.
ถ้าผมได้ป่าผมจะโพสต์ขิงในกลุ่มครับผม
Nope.
ถ้าสามร้อยเพชรของผมเนี่ยได้ป่าผมจะโพสต์ในกลุ่มผมจะอัพเต็มเวลเจ็ดสิบห้าแล้วก็ ใส่หกดาวก็ไปโพสต์ในกลุ่มว่าตอนนี้ดีไหมครับ ผมเห็นเขา เอากันผมก็ผมเห็นเขาเปิดกันผมก็เปิดตามเขาครับผม แล้วผมก็เผลออัพไปครับผมมา น่าจะล่อตีนมาสองคนครับผมมา เฮ้ยสวนมีสวนแล้วก็มีเคาน์เตอร์รอบแรกครับผม มาได้ปะ ลุงลุงเออ เฮ้ย มาไม่พักเลยนะเยี่ยมือคุณเนี้ย ปุ๊บ อืม น้ำจิ้มน้ำจิ้มไอ้พวกเนี้ยพวกน้ำจิ้ม ไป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  การแสงลุงการแสงลุง มามามา เออ น่าสน หมดคำชีวาวนะครับผมไป หนึ่งฝนดาวตกแปลงร่างแปลงร่างขั้นสองเอาเว้ยเอาเว้ย <coughs> สวนสวนเออ เจ็บคอเลยเท่ ยังไงยังไงยิงมาอยากยิงก็ยิงมา ปัดทิ้งไม่ดีสีสีทองวะ แต่ได้แน่นอน เอส เอส อาร์ สองตัว ตัวเดียวก็ได้แต่ป๋า ไม่ปัดเข้าหน้าวะแสดงว่าตัวเดียวนั่นไงขอป๋าตัวเดียวขอป๋าเลยเออ เดี๋ยวค่อยไปดู skill ทีหลังครับผมเปิดก่อนครับเดี๋ยวพลังป๋าจะหมดครับผม ถ้าเปิดไม่ได้รอบเดียว เดี๋ยวผมจัดหนักเลยเดี๋ยวเติมเลย เดี๋ยวรอบหน้ามาดูกันครับผม ไป นี้แหละ นี่มีหมูโอ้ยเหี้ยเอ้ย มีแต่ตัวอะไรไม่รู้มา เรียบร้อย แต่ก็ยังดีครับเปิดสามทีได้มาสามรอบแต่กูจะเอา เก่งสัตว์นะครับผมไปได้ทุกที่ครับ ทุกที่ทุกเวลาแค่มีป่ามายังไงยังไง ว้าว มาเว้ย ESCANOR ESCANOR ของจริงมือคนนี้มันของจริง เอาเว้ย กูไม่พดขิงในตุ่มแม่งเลย กี่รอบวะสี่รอบเอเดอามาสี่รอบ ป๋า มารอบที่สี่ กี่เม็ดวะ ร้อยยี่สิบเอ็ดโอ้โหมันของจริงนะว่ามือคู่นี้ มาใครอยากให้ผมเปิด inbox มาในเพจแล้วผมเดี๋ยวกูเปิดให้เปิดให้ทุกคนเลย อารมณ์ดีอารมณ์ดีสุดๆ บอกเลยว่าตัวนี้กูโคตรชอบ ตัวอย่างชอบ ไป ไปดู skill ป่ากัน นี่ครับ ปุ๊บปุ๊บ มา ตามสัญญาครับ อัพเต็ม อัพเต็มโพสต์ขิงในกลุ่มมาตั้งเป็นหัวหน้าด้วยปังเอออัพเวลไปครับอัพเวลไปไม่อ่านครับ skill อะยังไงก็เก่งครับผมไม่ต้องสืบ ไปครับอัพไป บอกแล้วเปิดตอนนี้พลังป่ามันมาครับผมเนี่ยกี่โมงเนี่ยบ่ายโมงห้าสิบหกครับพลังป่ามาเต็มเต็มกิจกรรมกิจกรรมป่ามาด้วยกับ กับไอตัวป่าเนี่ยโคตรเยอะครับผม เรื่องกิจกรรมเนี่ยผม ผมว่าจะอ่านให้ฟังอยู่แต่ว่า เอาหลักๆเลยง่ายๆก่อนเลยก็คือ login ทุกวันครับผมได้ของดีเยอะมากครับผมแค่ login ทุกวันก็ อย่าลืมไป login กันนะครับผม login ทุกวันแค่นั้นครับผมได้ของดีได้ได้สร้อย เอส เอส อาร์ ด้วย มา แล้วก็ มี มีบอสคิงเข้ามาครับตอนเนี้ยกูเอาตอนเนี้ยเป็นตบบอสคิงไอ้เหี้ยเรียกเจ็ดสิบห้าหกดาวไปเลยปัง เออ ดูครับดูครับสร้อยกูเตรียมพร้อมดูสมุดเป็นร้อย เสียงลงด้วยไอ้เหี้ย ใครมันช่างข้ามาออกคำสั่งกับข้ากันข้าคือผู้ยืนอยู่บนสูงสุดของเราผู้ผู้ยังไม่ยอมรับใครบนโลกข้าก็คือ ESCANOR ไลออนซินบาปแห่งสิงโต ESCANOR แล้วก็อะไรวะอัพเวลเอออัพเวลไอ้สัตว์ เอานี้ไปให้มันจบจบไปเร็วๆไป ครั้งยิ่งใหญ่ไป จบไป ปึ้งไอ้เหี้ย มา จบ ไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มันไวๆไป ให้มันไวๆไปให้มันไวๆไป อัพไปเลย ใครมันช่างกล้า มาออกคำสั่งกับข้ากันข้าคือผู้ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของเผ่าพันธุ์ทั้งหมดผู้ยอดเยี่ยมไม่รอง ใครในโลกนี้ข้าก็คือไลออนสินบาปแห่งสิงโต เอสคาโน ไป ต่อต่อครับต่อ ต่อเลยครับต่อเลยครับ <coughs> ฟึง สำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ด้วย ไป อ้าวเหี้ยหมด <laughs> เดี๋ยวไปแลกแป๊บ แป๊บกันต่อก็ไปเลยไปเลยยาวไปยาวไปไปไปกันไว้เราอะซัมเมเรเทเมา จะสิบแล้วเว้ยจะสิบแล้วเว้ย อัพต่อครับอัพต่อไม่รอแล้วจ้า อัพต่อไม่รอแล้วจ้า สำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ไปให้มันจบๆไปเพื่อน เออมันยิงได้อย่างนี้ ครับ ป่าเอส กดไป กดไปเจ็ดห้าเรียบร้อยยัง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 ไม่เจ็ดห้านี่เจ็ดห้าต้องอย่างนี้ผมเจ็ดห้าต้องอย่างนี้ จัดไป โอเค หกดาวไปหกดาวไปอีกที ดาวหกดาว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 นี่ เพิ่มไป เพิ่มไปพ่อหนุ่ม เพิ่มไปพี่ป๋า คือถามว่าเก่งไหมไม่ต้องถามครับกูชอบกูอวย แค่นั้นครับ แต่มันก็เก่งอยู่ดีนั่นแหละครับผม มันก็เป็นตัวที่มีคุณค่าแก่การปั้นครับผม ถามว่ามันแพ้มันมันแพ้ทางดับแพ้ทางเฮียวบัมแดงนู่นนี่นั่นไม่เป็นไรครับกูก็มีครับผม กูลงคู่กับดัดแดงกับอาเธอร์แดงเอ้ยกับเกาเธอร์แดงเลยเออ เอาเชี่ยไม่มีของ โอเคไปซื้อแป๊บนึง เอ้าเท่ากับว่าผม login สองวันเลยดิ สองครั้งเลยนะ เอ้า กูได้สองอันเลยดิ เอ้า โอเค <laughs> เข้าก่อนเที่ยงมันดีอย่างนี้นี่เองครับผมปิดปรับปรุงปุ๊บเราได้อัปเดต ได้อัปเดตเสร็จ มามาวันนี้เท่ากับว่าเราได้ login ฟรีหนึ่งวันเลยนะครับผมเพราะว่าเมื่อวานผมก็เข้า login แล้วนะ เออ ไม่ได้อย่างนี้ครับเกมคุณภาพครับผม <laughs> ไปอัพกันต่อครับผมมา ห้าดาวแล้วห้าดาวแล้วเฮ้ยหกดาวไปดิหกดาวไปดิ เออ เรียบร้อยครับผม บ้า มาเอาของมาใส่ก่อนเอาของมาใส่ก่อน จริงๆป๋าจะเป็นโจมตีป้องกันนะครับเดี๋ยวเราเราเข้าไปจัดอีกทีครับผมมาเราไปดู skill ป๋าครับผม skill ที่หนึ่งครับผมสร้าง damage ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีทั้งหมดเกรดศัตรูและเพิ่มเกรดถ้าไม่ตาย ในขั้นแรกไม่เพิ่มขั้นสองเพิ่มหนึ่งจุดขั้นสามเพิ่มสองจุดนะครับผมแล้วก็ skill ที่สอง ครูสุริยะ อัมมหิตเลยหรือว่าครูรุซันนะครับผมสร้าง damage หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แก่เป้าหมายหนึ่งรายแล้วก็มอบเอฟเฟกต์เผาไหม้สาม turn สาม turn อันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบอันนี้สอง turn สามร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม combo ป๋าก็คือโยน skill สองไปแล้วก็ skill หนึ่งสับนะครับผมมันจะแรงขึ้นนะครับผม ulti ครับสร้าง damage แปดร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีแก่ศัตรูหนึ่งรายแล้วก็ประสานสร้าง damage เก้าร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมก็ passive ป่านะครับผมหากเกรดถ้าไม่ตายของอัศวินเต็มจะลบ buff ทั้งหมดที่อยู่บนหัวของอัศวินนะครับผมคืออาเธอร์แดง buff มาเต็มๆเนี่ย ไอ เกรดถ้าไม่ตายป่าเต็มปุ๊บแม่งลบหมดใคร buff ใส่ป่าตอนป่า ulti เต็มคือลบหมดครับแต่ว่า skill ลดเกรดถ้าไม่ตายอ่ะใช้ได้อยู่นะครับผมเดี๋ยวเราค่อยไป ไปปลดกันนะครับผมเราไปดูตัวอย่าง skill กันดีกว่าครับไปเราไปดู skill กันครับผม skill ที่หนึ่ง มา skill หนึ่งครับผม สามดาวไป อีคิโมส คู่สี่หมื่น คูรุซัน ปัง ติดเผาไหมเมื่อกี้สี่หมื่นนะเมื่อกี้สี่หมื่นนะเราลองลองลองแบบ ปาคูรุซันไปก่อนแล้วก็ค่อยสับไปครับผม โอ้ยสับไป จากสี่หมื่นสามอีคิโมสห้าหมื่นเจ็ดเน็ตเท่นะครับต้องปา skill สองไปก่อนนะครับผมมาดูกันเตะกัน โอ้โหเสื้อขาดไปจี Game over ปังแสนห้าเย็ดเค เจ็ดเฮ้มาติกับเมอร์ลินครับผม เฟอร์ฟิคิวโอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งน้องอย่าตายเอง ปัง ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตอ่ะไอ้เหี้ยโดนอย่างเงี้ย น่ารัก แสน โอเค สำหรับชุดก็นี่ครับ แล้วก็มีชุดเข้ามา หนึ่งพันสองร้อย บาทเหมือนเดิม ใครมีตังก็ไปเติมซื้อเลยครับผม กูยังไม่มีตังค์ครับผม ฉะนั้นก็กด subscribe ช่องผมด้วยครับผม ผมจะได้มีตังค์มาเติมชุดครับผม ปัง <laughs> แต่ของตลับ นี่เนี้ยเฟี้ยว อันเนี้ยเฟี้ยวสุดแล้วครับผม แล้วก็ขวาน อันนี้ขวานเติมครับ อันนี้ขวานเทพกีตาร์ ขวานเทพกีตาร์นี่ต้องทำกิจกรรมถึงจะได้นะครับผม ชุด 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 ชุดเนี้ยแม่งสุดจัดแล้วต้องชุดนี้แหละ ต้องมีแล้วแหละ รอมันขายเป็นเพชรเป็นกูจัดแน่นอนนะผม นะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับการเปิดกาชาครั้งนี้ก็มีคำพูดคำจาอะไรประการใดผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผม WereManCh ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ใครสุ่มกี่เพชรได้ก็คอมเมนต์บอกบอกกันได้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บายจ้ะ
You make me feel so.